หมกปลาซิวหมกปลาซิว คนมาไปไหน
แซ่บ
เอาเนี่ย
ข้าวเดียว มาเด้อพี่น้องกินข้าวหมกปลาซิว หมกปลาซิว
เหนียวกัน
ไข่ปลา
น้ำมัน
แจ่ว กินข้าวอย่างดีดอกมื้อนี้ ข้าวเจ้าครับ
อาหารข้าวเหนียว
โอ้ย
เอาไหม
เออกินข้าวกำกันเลยนะ
มันพอมีอาหารไทยหมด
<laughs> มาเด้อข้าวกำย่างดี ข้าวดำ
เหมือนกัน
เอาไว้คุณแล้ว ไก่ก็กิน ซื้อมาแล้ว สั่งมันแล้วบ่เนี่ย
สั่งแล้ว
มึงไว้ให้หมา
สั่งแล้วสั่งแล้ว นัวบ่
อืม แซ่บครับ โอ้ย ก็ต้องเปิดไปไหน
เอาจะให้ไปไหน
กระเทียมแก้ม สุดยอดเลย
ไปทอดเจ๊จ้อย
ฮะ
ไปทอดเจ๊จ้อย คุยอะไรมันกระโดด
อืมเวลาเขาโดดเนาะ
พอเหมือนแล้วฮะ
ว่าหรอก อืมครับ อร่อยได้กำ มาเด้อมันอยู่กรุงเทพกรุงไทย กลับมาบ้านมันได้กิน หมกปลาซิว
คั่วไปอ่ะ
ว่าพอละ ปลาทูตัวนี้ ป่น
ไม่หลายกินเมื่อง่ายเลย เอาตัง
ไป อืม พอดีก็มีกิน กระเทียมบ่โทน เทียมโทนแพง อืม
คุยได้
ลูกโดด
คุณยัง
อืมแล้วเอาไปกินหลังก็ได้
อ๋อไม่
อืม
ไปเห็นเป็นแซ่บๆซื้อมาหมดแล้ว คอยกินบ่ได้แล้วกัน เป็นอยากทำต้องทำไปอีก
อืม
มันตอก
อืม
มันตอกมันปูเนี่ย
ตอกเบิดมันนี่ดอก
ออก
หืม
ออกที่
เอาเนี่ย
ไปใช่ไป
อืม
แล้วก็อันนี้ซื้อเองเลย
จับเอาแล้ว โอ้โหดอกไอ้ตับ
ไปตอก
อืม ก็จะไปหู
แล้ว อืม เป็นกุ้งแบบนี้
อืม
กุ้งกระด้างมา ถ้ากับว่าคู่กัน
อืม กุ้งมันอึด มีแต่กุ้งมันเขาเลี้ยงแล้วว่าแซ่บ
เป็นกุ้งตรงๆนะ
อืมเห็นบอกปลาซิวที่เขาเลี้ยง
ตัวใหญ่มาก
อืม
ปลาซิวอ้าว
มันแข็ง
ยายน่ะว่าถ้าเห็นก็สิลอกไปให้เจ้าเลย
ในเมืองก็สิมีอยู่ แก้วบ่มีเนาะ
อันนั้นของแท้เขาจะเอาไปหมดแล้วติกว่านั้นเขาเจ้า
อืม
ถ้ามันเจ้าก็ยังไม่ได้
อืม
ปลาไม่ค่อยมีว่าน้ำมันหลาย
อืม น้ำมันขึ้นแล้ว
บุญจังน้อยอันเกี่ยวเขา ลงตอนลงอันตรงเขาแล้ว
เดี๋ยวจะประตูละ
เรื่องพี่น้องเขาแล้ว ขอคน ไปปิดปาก
เอาดู
อีหยังนี่
ฮะ บักพริก
หญ้า
อืม
เป็นผักเป็นหญ้า
ได้เลยอ่ะ
อืม
รส
ก็สั่งไว้อยู่
อืม
เอาไป บ้านเพิ่มมาว่าคนบ้านจะเก็บเก็บไม่พอแน่จะ10 บาทจะสิเอาอยู่บ่เอาเอาไป มาแข้งแล้วก็ปลาไหลนะ
โอ้ยอยู่ของเขาก็หลายเรื่องข้าง
อยู่ใส่ อยู่ข้างมันก็หุ้งน่ะ
อืม
เขาบ่ได้ไปย่างไปจักเทื่อ
มันก็ไปบ่ฮอด
แล้วฮอดไปทางหน้าบ้าน
อืม อิ่มอ่ะ
ไก่คือว่ามันสุก
เนี่ย
อันนี้ว่าโดด มาขึ้นเท้าอย่าง เท้าของ
อืม
เท้าเหมือน
กินแบบพี่น้อง ขอบคุณหลายๆนะครับที่ติดตาม ช่วยกดไลค์กดแชร์เลยนะครับเด้อ
ครับ